อยู่หน้าโคก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
พี่น้อง น้องแทนจอมมึน
บ่อยาก บ่ยอมใส่หมวกอีก เอา
เอา
มีแต่อยากกิน
ปากพี่น้องเอ้ย มุมอเลียรอปาก
เอ๊ะ เอ๊ะ
ได้ยังละมุมค่ะแต่ปาก
เฮ้ย
มื้อนี้ก็อยู่เฮือนย่าเทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แม่นบ่เฮือนย่าเทน
เอา
ผิดแล้ว
เฮือนนั้นปู่บอยพี่น้องเอ้ย
แม่ถือ
เฮือนย่าเทน
บ่ได้มีเฮือนมีซานได้แม่น้องเทนน่ะสิบอกให้ ไปเลยได้
จอมมึน
มั่มมั่มยังลูก
มีแต่กินกับกิน
สังเกตปากพี่น้อง
ปากคือมึงเงียบใช่ปะ
มุมแฮง
ไผ่ กูม่วงพวก
จับอา จับหลาน
หามหาม คือพอแล้ว
มินี่เขามานอนจำเลยนะ
ใช้แม่ติงเลยลูก
เขาบ่คำบ่กิน
เห็นแล้วหญ้าควายนะ
แม่ติงเด้
ควาย
ควายกูนี่มันบ่มากขึ้น
นะ
จอมมึนพี่น้องเอ้ย สังเกตปากนะ มีแต่ลิปสติก
บอกว่าก็ได้
เขาออกเบิด
มันมากอะ
เอาไว้ดีๆ ไว้ให้ปู่กิน คันมันบ่กินน่ะอย่าไปเล่น
กล้วยเขาไหลนี่แหละ
เราบ่กิน แกแล้วแกกิน
มันแข็ง
ช่วงลมแห้งๆ มันบ่
จะขนมมีหยังดอก
บ่โตนมันนะบ่
ลมนะ บ่นะ
แล้วไปเห็นอยู่ได้บ่เลย
บ้านนะ
เอามาพี่
ห้องโต๊ะ
เอา
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไว้อีก ห้ามห้ามกราบมันนั่นนะ
นี่นะ กินนะแม่ป้าอันนี้
ทำไมเอาหมูมา
เด็กบ้านน้องห้อยปังพี่น้องเอ้ย จักมายัง
นี่นะขนมนี่อะ
มาหาเลาะ
บ้านแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย ลูกป้า นี่ก็
เขาซื้อมานะ
หาหน้ามาเบิ่งดู
ใครเบิ่งดูหามันเป็นหยัง
พี่น้องอาจสิเคยเห็นเนาะ ที่แม่น้องแทนไปผูกแขนเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ จักผู้โผู้เวะมาแต่ทางใด
จักจังหวะ
ย่างไปเลยนะ
นั่นคือลูกปลาแหลมหั่นน่ะ
ก็ปะนาด
ลูกหั่นน่ะ
ปะนาด
เขาตู่หั่นดิ
จ้ะ
อันนี้บ่นัดนะ
เออ อันนั้นผู้อันนึงกับประตู
เออ
คุณคุณมันทำบ่จื้อ
ลูกห้องเอื้อยแล้ว
ห้องเอื้อยแล้วลูกป้า
ชาติเดียวกันนี่
ของเอื้อยบ่
ลูกประตู
เออ
ก็คือสู้ห้องป้าแป้แล้ว
เออ
อีโพซีก็เป็นเอื้อยสู้นั่นแหละ ของอันนี้ก็เอื้อยแม่อีโพซีแม่เขาน่ะ
อืม
ประตูนะ
เออ
ประตูนะเอื้อยป้าแป้
ตั้งบ่ได้ฮู้จักอีหยัง
เอาห้องบ่ฮู้ห้องบ่เคยเห็น
อ้าว บ่เคยเห็นเลยเนาะ เออเนาะ
แป้แล้วก็มาปลา
เฮาก็บ่จักแล้วเนาะ
แป้แล้วก็แป้จังปลาบ่น้อย
เออ แป้แล้วก็ปลา ปลาแล้วก็จอยแม่น
หันหลังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย น้องแทน
โอ้ยมันดำ
อืม
พากันเว้าเรื่องเอื้อยน้องกันพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาเบา
บ้านมาเป็นล้านเลยมัน
โจ้เฮ้ย
เออต้อง
เป็น
อันนี้รอยใหญ่สั่นนี่ก็คือซิมีแห้งนะคะ
เขาเห็นใจยังป่ะ
ผู้เล่าฮะก็มาตั้ง
อีหยังคือสิมีแฮง
ช่องแล้วเป็นอะไรนะบ่
เออ
ไปใช้กันสิง่ายกว่านี้
อย่าจักสิว่าใจหยัง
ใจหมักผักบ่
มักทั่วเรื่องก็มี
เขาเอาหยังสาเหตุเลย
มักทั่วมักทั่ว
เป็นยังไง
เขาห่อทั้งหมดนี่ยัง
อย่าอันซี่เฮ้ย
เขาบ่เขาดำบ่เขากำนะ
อืม
เอาไอ้ฮิป
อันนี้นะ
ไอ้ฮิปแกกินหั่นน่ะกัดคำเดียวหนึ่ง
แนวห่อคน
แล้วก็ดึก
มากระพันยังมันอะไรวะ
มันเป็นอะไรสม
มากระทันใหญ่ หามเอ้ย
ไปนอนเหรอ
แทน
นอนบ่
ทิ้งไปใส่โอ้ยกูลืม
เฮ้ยมันเป็นอะไรมาดิดูนี่อ่ะพี่
พอจะพอ
เจ้าก็เอาเฟซถ้านะมันทอดนี่นะ
คือเป็นยัง
ทอดอาหารแล้วเนี่ย
ลงมา
เขาว่ากลัวบ่ให้เด็กโทรศัพท์
เออ
บ่มันติ้งได้
ได้อยู่ขยามเขาหัวเลขนั่น
เอาเบอร์กันมีเบอร์
เอาเบอร์น้ำเล่านะน้
เดี๋ยวสิส่งมาให้เมื่อสิส่งมาหานำนี่ให้ยังส่งให้เจ้า
อืมบ่ตั้งโต๊ะบ่
กินแล้วกินแล้วกินไป
ำเอ้าเอ้า
กินแล้ว
เอ้า
ไป
เอ้า
เศร้าบ่
กินโลดไปดึก
มัว
ครับสามว่ามันเวลาหยอดมันตานะเวลาเขาหยอดแล้วแล้วผูออกมาเนาะเป็นข้าวเป็นเลือนอยู่เหนียวเหนียว
แลนจับ
โอ้ยบ่ทัน
มึงก็ซักน้ำแน่บำ
สักยาบำรุงอยู่
แต่ป้าให้ตัวเอง
จับคนเด้อคน
ซื้อเฮบูบอยมากิน
แกหน่อยพวกก็เบื่อแล้วนี่
ฮะ
เฮบูบอยนี่
เดียว
กวดสีแดงนะมาสมน้
เป็นน้ำกินเฮาขาดเลือดนะ
อยากไปหาผู้สาวงามๆคนแล้ว
ไปรถนะก่อนสิไปก็มาเสียค่าดอกให้เฮาซะก่อน
เยอะเสียบ่เสียแล้วเนาะมี
บ่แช่กระดองกันเงินเลี้ยงลูกก็ยังดีนั่นแหละ
มีก็เสียบ่มีก็บ่ได้เสียนะ
บ่เอาแน่นั่นคันเขาเสียก็ได้มึงก่อนเขาจะไปย่อมือกูอยาก
ดีละเงินเงินขายงัวสันบางได้เนี่ยกับผู้ดีแล้วเอาเลยแหละบ่ได้คบกับยามันได้30,000ก็เอาทั้งตัวก้อนได้ตัวก้อนก็มาถอดมือหนึ่งเงินขายงัวบางได้นี่ก็21ขายวาง2-3หมื่นก็ไปซื้อข้าวมาไว้ให้ลูกกันเด้จ่อเนี่ย
เอาใหม่
บ่อยากถ่ายถ่ายบอกว่า
อืม
กูอยากแต่เขาสิเฮ็ดให้มึงส่งนั่นติ
โอ้ยแล้วแต่เลยนะ
ำสูหญ้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่านสู้ <laughs> แฮงกะบ่ลื่น จักหน่อยกระทืบตีนใส่ย่า เบิ่ง ย่า จะลองตีพื้นเบิ่งดูหา
เอ้ย
ตีแล้วฮ้ายเพิ่นนะ
ว่าจะได้มาเล่นนำหมู่ เขาได้เข้าเกมนะคะ เอาอยู่เบิดค่ำ
เออ
บ่ได้สนใจว่าลูกเมียสิยากลูกยากเต้า แม่เฒ่า
ลูกดังมันน่ะ
คืออีพ่อแล้วเนาะ เราก็คือ
แม่ แม่ แม่
อยู่นำกันมาเป็นปี
ไปแล้วพี่น้อง
แม่ แม่
บ่ได้สนใจ
แม่ มันอยากลุกยืนแม่ มึงดู
เออ อยากยืนเดียวนี่นะ
โอ้ย น่าจะแม่นเนาะ
อยากตั้งไข่
เอามือพามแล้วแม่ เอามือพามแล้ว เฮ็ดงานคือเกียร์แสดงมันบ่ได้หายได้ บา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 
อะไร แม่ใหญ่ตอนมันยกยกก็เอามันไปนั่ง
เอ้า ลุงดำ เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนติเจ้านะ
สบายดีป้าลุง
เอ้า อีลอยสบายดีป้าลุงนะแม่ เอ้า สบายดีป้าลุงไวๆ
ก็บอกมันดีๆ เจ้าอยู่เฮือน เอาลูกในอีแม่
หนูน้อยมาหยังนี่นะฮะ บ่หนูน้อย
ข่อยสิไปหาขายเลข
หนูน้อย มานอน มานอนนำแม่ติง
มานอนนำแม่ติง อีลอยมานอนตั้งแต่มื้อวานบ่
นอนหลับเลย
ขนาดเขาอยากนอนแล้ว
เจ้าบ่อาบน้ำบ่จัก บ่ เห็นข่อยจามก็จามนำข่อย <laughs> ว้าว เจ้าอาบน้ำอยู่นี่นะ
ถามไป ถามมันบ่แม่
ถามมันนี่
อันนี้ถามนี่นะ
เว้านำคน
เด็กดื้อเด็กซนพี่น้องเอ้ย
คันพ่อแม่บอกบ่ฟังเลย
ลุงดำ บ่ได้เข้าโรงเรียนตอนแลงบ่
บ่ได้เข้า
เจ้าขี่หยังมามื้อนี้นะ
รถถีบ
ขี่รถถีบ
ตอนเช้าก็บ่ได้เข้าบ่
เข้า
ยังบ่ยาที่ของ
กินดองอีกแล้ว ว่าพารถล้ม
เอาหนูน้อยกับเขานำน้อง เอาเขารถลอย เขาเล่นนำน้อง
นั่ง นั่งบ่ได้
เมืออาบน้ำก็ลูกมามุมนี่ค่ะ มา มะนาว
ปานใดดอกคันได้
เล่นกับเอื้อยพี่น้องเอ้ย
หมู่ก็อยากเอามันไปนะ
มันอยากมานำเฮา
โอ้ย
อ่ะ อีลอยเฮ็ดเบิ่งดู กะลิงกะลิงกึ่งกุบนะ เฮ็ดเป็นคือบักฮำอยู่บ่ บ่ลอย
อะลิงกุบลิงกุบเออลิง
นั่นเด้ บักฮำพาเฮ็ดแล้วเด้นะ เฮ็ดดูฮำกะลิงกะลิงกิ้งกุบนะ บอกบักฮำบอกเลขยาเทนบ่ 5151 บ่
อย่าแล้ว
นั่นเด้ นั่นเด้น่ะ
เด้นะ
บ่นี่น่ะ นี่มันแทงน่ะ อยู่นี่หาหนึ่งนี่
บ่ ให้แม่มึงซื้อโลด อย่าเอาแล้ว เออ
อาลิงกุบให้ย่าเบิ่งลูกอะ อาลิงกิ้งกุบให้ย่าเบิ่ง
แข็งน่ะมันออกหยังก่อน
เต่า
อ้าว
เด้ เอาเมื่อคืนนี่เก็บแทง
จักลิ้ว ลืมเลยเฮ้ย
ออกหน้ากับอันนั้น ตัวเรื่องเลย
เก็บแข็งออกหน้า อันนี้
แข็งกับปู
โอ้ย โอ้ย เจ็บมือแล้ว
เอา
กบลังแข็ง
ให้บอกกบลังแข็ง
โอ้ย
เขาบอกว่าปูเป็นหมูอ้วน ลอง
เอามันหามันเก่า หมู่เพิ่นก็จังไรจังไรได้ตัว มันบ่อยู่ในนี่ ห้วยว่ะ เอาดีๆ ได้เฮาว่ะ คันบ่อยากถือกันในประเทศเฮาว่ะ หมู่เพิ่นมันเลยจะถือ มันอยู่หั่นบ่ คันมันอยู่หั่นมันมาเว้า มันสิเลือกหมู่หรือเลือกอันลูก คันมันเลือกหมู่น่ะสิเก็บเสื้อผ้าไว้ให้มันอยู่ตีนบันไดเฮือนเนี่ย เจ้าพามันลงมาเอา คันมันสิเลือกลูก มันมาเดี๋ยวนี้ว่ะ มา บ่แม่นว่าได้ โตเฮ็ดแต่ผัวเมียกับ
โอ้ย จริงๆ อื่นเลย ไปนอน
เอา กะลิง กะลิง
กาไล่คุบแล้วแกน้องจะห้องเหยียบ ของกาสิกินมัน
คุณใส่ก็บ่รอนะ
อร่อย ฝากซ่องให้อันบักฮำนะแม่ ไปไว้ เอาก็บอกว่าป้าลุงฝากซ่องให้น้องแทนหน่อยเด้อ เอา น้องมินนี่ อีลอยบ่เข้าโรงเรียน อีลอยนะ อีลอยสิบ่เป็นหนังสือ อีลอยนะ
ใหญ่ก่อน
ใหญ่แนวใดใหญ่เลยนี่นะนี่
โอ้ ได้ใหญ่
ป้ายังบ่ทันได้ใหญ่ ให้ใหญ่ส่ำใดบัดนี้
บ้านป้าก็มีซองแหละ
ฮะ
กระเป๋าน่ะมีซองแล้ว กระเป๋าเข้าโรงเรียนนั่น
กระเป๋าเข้าโรงเรียนน่ะมีซองแหละ ไหนอีลอยบ่คือบ่เข้าซะ อีลอยสิบ่เป็นหนังสือ เห็นบ่ลุงดำเรายังเป็นหนังสือ อีลอยเป็นอยู่บ่ กอไก่ขอไข่นะ
โอ้ย
แนวใดก็ถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ แนวใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ แนวใดก็ขอขอบมกขอบคุณหลายๆ เด้อ ลาแล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดี